นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับเพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elasticshop นะครับตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับจะมาบอกห้องแห่งความลับนะการฟาร์ม Skeleton Walker มีจะบอกว่าตรงเนี้ยมัน bug หรือยังไงก็ไม่รู้นะคือ1วินาทีเนี่ยมันเกิดประมาณ 5-6 ตัวครับเอาง่ายๆนะ30วินาที100ตัว up แน่นอนนะ และมันเป็นจุดที่ ฟาร์ม Skeleton Walker เนี่ยได้3ดาวหลายคนเนี่ยได้จากตรงนี้เยอะมากนะครับเอาเป็นว่าหมีก็ขออนุญาตมาแชร์สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับ จุดที่ดีที่สุดอยู่ที่ไหนนะครับตรงนี้ครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆก็มาที่เดิมเลยแต่ว่าจะเป็นอยู่ในส่วนจุดตรงกลางบนที่หมียืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าไปทับที่ใครเขาด้วยนะครับเห็นใครฟาร์มอยู่ก็อย่าไปหาทำนะครับมีหลายแนวนะแบ่งปันกันไปนะครับ เพื่อนๆลองฟาร์มดูเลยโคตรเด็ด ตอน สำหรับคนที่แบบกำลัง Skeleton Walker ยังไม่3ดาวเนี่ยกำลังหาจุดฟาร์มมาตรงนี้ได้เลยครับรับประกันนะอาจจะได้การ์ดแทบทุกวันนะครับอาจจะได้การ์ดแทบทุกวันหรือไม่ก็สัก 3-4 วันต้องได้การ์ดสักใบอ่ะเพราะว่าจุดนี้มันเยอะมาก เห็นปะดูอย่างวิสาตัวคนนี้ได้เลยครับชื่อคุณอะไรครับเนี่ยลอสเมดนะโอบิมปัสนะเห็นปะแกกำวิตี้เดียวตายที 5-6 ตัวเลยยกขโยง6 โมงเช้าเลยนะ เผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับงั้นก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับรับประกันมาฟาร์มตรงนี้ Skeleton Walker 3 ดาวแน่นๆแน่นอนนะครับแล้วเจอกันนะครับ